คุณผู้ชมครับและพบอิทธิ์พิชิตโชคของเรานะครับโดยการนำของพี่สำริดและพี่บุญเพ็งนะฮะก็พาผมมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับอำเภอโนนสะอาดฮะเพื่อที่จะมาร้านนี้ฮะมุ่งตรงมาเลยนะฮะมาหาเฮียประสิทธิ์และซ้ออนงนะฮะคนคุ้นเคยของผมนั่นเองนี่งาน ยี่สิบ ปีนะฮะและตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านสวัสดีแซทเทิลไลท์เรียบร้อยแล้วนะครับจะเอาโชคมามอบให้กับเฮียประสิทธิ์และซ้ออนงและจะคว้าโชคจากผมไปได้หรือไม่และจะคว้าไปได้ในเกมอะไรหรือจะต้องเปิดบิลกันอีกรอบหนึ่งก็ไม่รู้นะฮะฉะนั้นคุณผู้ชมครับตามมาเลยครับอย่าเสียเวลาครับมาเลยฮะ เฮียประสิทธิ์กับซอเชิญนั่งครับตามสบายฮะตามสบายฮะนึกว่าเป็นบ้านเฮียแล้วกันนะฮะ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับพบอิทธิ์พิชิตโชคครับก็เจอกับเจ้าตัวแล้วนะฮะวันนี้มีโชคมามอบให้จาก พี เอส ไอ ดูรายการของเราบ่อยใช่ไหมฮะ
ดูครับ
รู้อยู่แล้วว่าต้องเล่นเกมนะฮะ
ต้องเล่นเกมก่อนถึงจะได้
แต่จะมีการเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับเฮียครับ
เป็นยังไง
ถ้าได้คือได้จานหรืออาจจะได้เสื้อแล้วแต่ความยากง่ายของเกมที่เฮียจะเสี่ยงทายได้
ครับ
แต่ถ้าพิชิตโชคไม่ได้อยากให้บอกรักฝากใจกลับคืนของ พี เอส ไอ อุดรเนี่ยนะฮะที่เขาอุตส่าห์พาผมตะเวนสามจังหวัดเนี่ยนะฮะช่วยออเดอร์ที่นี่เดี๋ยวนี้จานโอเคสิบชุดเลยเฮียประสิทธิ์ตกลงไหมครับ
ตกลงเลยครับ
นี่เห็นไหมล่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้
ไม่มีปัญหาครับ
เมื่อกี้หลังไมค์บอกว่ายี่สิบได้บอก <laughs> ดีนะผมห้ามก็ไว้นะ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วต้องโยนแล้วเสี่ยงทายนะครับออกเกมไหนได้เล่นเกมนั้นนะฮะพร้อมแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ผมว่ามาตรงนี้ดีกว่าครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ได้ครับ
มาครับโอ้โหสถานที่เป็นใจมากๆคุณผู้ชม ถ้าอย่างนั้นแล้วอย่ารอช้าครับเฮียประสิทธิ์ครับเลือกชะตาของตัวเองเลยครับ แม่แม่แม่ มีการถอยและมีแคนนอนกลับนะมันมาหาครับมันมาหาครับคุณผู้ชมครับหยุดที่เกมสี่นะครับเกมที่สี่นี่ก็คือเกมชัดล้านโชว์ของเรานั่นเองส่วนกติกาเดี๋ยวผมบอกที่หลังดีกว่าให้เฮียประสิทธิ์แต่งตัวก่อนเพราะว่าเกมนี้โชคดีมากฮะเป็นเกมที่เล่นคนเดียว
ครับ
อ่าเล่นคนเดียวแต่ซอสามารถเป็นกำลังใจให้ได้อยู่ข้างๆเลยนะฮะฉะนั้นแล้วนี้เกมชัดล้านโชว์นี่นะฮะแต่ก่อนจะเล่น ก่อนจะเล่นนะฮะ ต้องเปลี่ยนแบบฟอร์มการแข่งขันของเราเสื้อก่อนเสื้อนี้ก็โอเคแล้วนะโอ้โหเสื้อนี้นี่ดูแบบว่าน่ารักมากๆเลยนะฮะแต่ว่าเรามีชุดฟอร์มโดยเฉพาะนี่เสื้อโอเคทุกที่ดูฟรีตลอดชาติให้เลยครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน ให้เลยหรือเปล่า โอ้
นะถ้าเกิดว่าพิชิตโชคได้แต่ถ้าไม่ได้ก็ถอดคืนเดี๋ยวนั้นเลย
ขอบคุณมาก
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอเวลาให้เฮียประสิทธิ์แปลงร่างแป๊บหนึ่งนะฮะเพื่อที่มาแข่งเกมกับเราแป๊บเดียวจ้ะโอ้โห
ทำแมวสุดฤทธิ์
คำแมวสุดฤทธิ์ ขมแมวนมตั้งเลยทีเดียว คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเฮียประสิทธิ์ของเรานะครับก็พร้อมแล้วนะครับที่จะ รับทราบกติกาของเกมที่สี่ที่เสี่ยงทายได้นะฮะเกมที่สี่นี้แสนง่ายไม่ได้โม้หาโลโก้ พี เอส ไอ มาสิบอย่างแม้ทำได้ในเวลาที่ระหว่างของสิบอย่างเสื้อสิบตัวโอเคเนาะ
โอเคครับ
โอเคนะครับเฮียวิ่งบ่อยไหมฮะช่วงนี้
ก็ออกกำลังกายทุกเย็นนะครับ
ทุกเย็นเลยใช่ไหมฮะ
ครับถ้าฝนไม่ตกก็จะไปวิ่ง
โอ้วันนี้โชคดีมากเลยครับและเฮียจะได้วิ่งแล้วนะครับเฮียครับเกมนี้ชื่อเกมชัดร้านโชว์ผมเห็นรถตรงนี้ผมว่าเอามาโชว์ตรงนี้เลยดีกว่าชัดร้านนะฮะหลังจากที่ผมจับเวลาเฮียมีเวลาสี่สิบห้าวินาทีนะครับเมื่อผมจับเวลาปั๊บ ได้เวลาเฮียออกวิ่งแล้วล่ะฮะ
ครับ
ของสิบอย่างที่มีโลโก้ พี เอส ไอ ต้องมาอยู่ตรงนี้ไม่เกินสี่สิบห้าวินาทีห้ามซ้ำกันนะฮะ
ครับ
ห้ามซ้ำกันเป็นอะไรก็ได้โลโก้ พี เอส ไอ พร้อมแล้วหรือยังฮะพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วหนึ่ง สอง สามไปครับเฮียครับโอ้โห โอ้ดูความฟิตของเฮียประสิทธิ์นะครับวิ่งทุกเย็นฮะวิ่งทุกเย็นครับ วิ่งเลยจานวิ่งเลยคอไปเลยนะฮะต้องประจำที่นะครับเฮียครับตอนนี้ไปแล้วสิบห้าวินาทีครับเฮียครับไวด้วยนะครับจะเข้านาทีที่วินาทีที่ยี่สิบแล้วครับเฮียครับ โอ้โหมีการบอกใบกันด้วยครับ แอล เอ็น บี ด้วยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดจะถึงสามสิบอยู่แล้วนะครับเฮียครับหกสิบหรือเปล่าห้ามซ้ำกันนะฮะห้ามซ้ำกันเด็ดขาดนะครับห้ามซ้ำกันเด็ดขาดนะครับไปแล้วสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบเหลืออีกห้าวิอันนี้ถือว่าได้แล้วใช่ไหมฮะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วฮะหยุดเวลาเลยนะครับคุณผู้ชมครับเวลาได้นะฮะ แต่ห้ามซ้ำกันนะครับสิบอย่างห้ามซ้ำกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่หยิบมานี้มีซ้ำกันหรือไม่นะครับโอ้โหฝ่ายเปิดบินของผม ยืน จะไม่ได้เปิดบินซะแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับหยุดเวลาที่สี่สิบสี่วินาทีถือว่าผ่านนะฮะ วิ่งทุกเย็นนะฮะ แต่เสียงเฮียหอบดังมากเลยนะฮะ หอบเข้าไมค์เลย คิดว่าได้ไหม
ก็สูสีครับลองนับดูผมเมื่อกี้เมื่อกี้ผมไม่ได้นับดู
มีซ้ำไหม มีซ้ำไหม
ก็อาจจะมีซ้ำ
ถ้ามีซ้ำนี่ถือว่าไม่ได้เลยนะฮะใช่
<laughs> ไม่ได้แก่ สละสิทธิ์เลยเหรอครับ เอาเอาใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ซ้ำไม่ได้ซ้ำครับไม่ได้ซ้ำ
อ่าไม่ได้ซ้ำนะครับ
นับเลย
ถ้าผมไม่ซ้ำผมนับแล้วนะครับนี่ครับหนึ่งครับอ่า
อ่านับเลยครับ
แอลบี
นี่ แอลเอ็น
ซีสอง
บีสอง
แอล บี ซี หนึ่ง
อา สาม เอ็กซ์ ทู
ทู
สี่ เอ็กซ์ วันอ่าห้าโอ้อันนี้รถติดตั้งเหรอฮะ
วัน
เป็นรถโชว์ครับ
ห้านะครับ เอส เก้า หกนะครับและ โอ ทู นะครับเจ็ดครับผมและนี่หน้าพระเอกของเราโอเค
โอเค
แปดครับและนี่ ดี ทู อาร์ สิบสอง นะครับเก้าฮะ
ครับ
และนี่ ดี ทู อาร์
แปด
ดี ทู อาร์ แปด สิบอย่างไม่ซ้ำกันนะครับสวัสดีเซนอะไรรับเสื้อ
สิบอย่างไว้
พี เอส ไอ ไปสิบตัว โอ้โห นี่คุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูว่าผมจะต้องอยู่ร้านนี้ต่อหรือเปล่า ดิวต่อไปจะเป็นอะไร ถ้าได้อยู่นะจ๊ะ ถ้าได้อยู่นะ เพราะว่าตอนนี้มีเพื่อนช่างรอที่จะร่วมลุ้นอยู่มากมายเลยทีเดียว และเทปหน้าครับคุณผู้ชมครับ เราจะได้ไปต่อกันที่อื่น หรือว่ายังอยู่ที่สวัสดีแซทเทิลไลท์คงจะต้องคุยกับเฮียประสิทธิ์ก่อนนะฮะสำหรับเทปนี้ผมกับเฮียประสิทธิ์ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้
ขอลาก่อนครับ
สวัสดีครับ โอเค